สวัสดี มีความสุขค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี่ มื้อวันเสาร์ นักเรียน นักเรียนก็หยุดเด้อค่ะเด้อ แต่นักเรียนมนบ่หยุดเด้อค่ะเด้อ มน ยี่ เอิ้นเด้อล่ะ
ยี่มัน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 
โอ้เขาใส่เสื้อผ้าโอ้
มันยี่ยี่ยี่
อยู่ อยู่ยี่ใส่เสื้องามเว้ย อยู่นี่อะเดี๋ยว ฮะอุ้ยมันออกทางไหนเบิ่งเอาขาออกก่อนลูก อืม เออ บ่ต้อง หุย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 บ่ต้องเรีย นักเรียนตาโดยว่านักเรียนบ่หูมือ
หันไปบ่มีหยังเลย
อยู่ยี่มอน เออเพิ่นหยอกกัน เสือมันสิรูด
เดี๋ยวเดี๋ยวจีจับ
อยู่ยี่ อยู่ยี่มอน อ่ะอย่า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  เสือของ
มอนไปยืนไปเร็ว
เป็นระเบียบเลย เบิ่ง ใส่ มันขามันแหลดออกมานี่ดี นั่นน่ะนี่ ไหน พี่ขามันตกมาทางพี่
ยังยี่
ตกมาทางพี่
โอ้ยจะดึงแห้งมันเจ็บ
เจ็บดอกพ่อ เล่น มามายี่มา
เออนี่แล้วแม่เอิญจีไปก่อน
ยี่ยี่เอาเออเออเออหมุนหมุนลุก เออ ไปหากินหาอยากเลยค่ะพี่น้อง ไป อุ้ยผัดเฮากันเอง อยู่ยี่ขี่รถบ่เป็นแล้วมาอยู่ยี่ ยี่แลน มน อุ้ยมึงอย่าเป็นหมาอะไรถอมนเอ้ย อย่าทะเลละอยู่ยี่แลนไว้ไว้ที่ละลูก โอ้ เร็ว เร็วอยู่ยี่เร็ว ลมแห้งบ่ มาคืนบักขามไปกินเด้อค่ะพี่น้องโอ้นี่เด้บักท่านน้อยตาโดยนี่บักท่านน้อย โอ้โอ้โอ้ บักท่านน้อย ตาโดยบักท่านน้อย นี่เด้ ถ้าพังสานี่เอง อืม กำลังสมพอดีเลย ไปเตื้อมน
สองบาท
เสือ อาเสือคนคน ชาคนสิหัวหล่อคนสิหัวหล่อ เบิ่งตาโดยเล่าอันนี้
สุก
ไปนั่งกินอยู่เทิงโกกอยู่ซ้ำบ่ายๆ
หวาน
หวานบ่
วัวน่ะมดแดงครบ
บักน้ำ
ตาโดย
รถมอไซค์มอไซค์
ฮะ
เอามาซิมเนี่ย
เอามาเบิ่งตาโดย
พูดพูด
หวานผสม
กินอ่าง
แม่ไปนั่งเก้าอี้เอาน้ำนั่นนะ
บักขามหวานหรือบักขามสุก โถ
หวาน
หวาน
โอ้ยจะเว้าจะไหนดอก
หวานคือจังปากฉีดปากเชี่ยวเลย
นี่นี่มันสุกแล้วนี่เด้
บ่
นี่นี่มันสุกแล้วนี่
<laughs> ฮะ
หวานคือจังปากขาว
นี่ เอองานนั่นแหละหักออกไปเออนั่น
หวาน หวานตาตินี่คือ
เออ
สุก
ฮะน่าจะแจ๋ว
อืม
บ่มันเน่าเอาหน่วยสุกโยนมา
สิซีเบิ่ง
แม่
นี่
เอาอีกแล้วเสีย
แต่มันคือสิบ่มีเนื้อเนาะลุงโดน
เห็นบ่
เห็นทีมลงทีมลง
นี่เหรอนี่สีมันหุ่น
อืม
สิมอยู่มากสิมหน่อย
หืม
ว้าย
ไม่จะได้หรอ
บ่ต้องกินให้มันหวาน
เอ้าทิลิตเอานี่นี่
สม
แม่นบ่
นี่นี่นี่
เอาไปเฮ็ดสมได้อยู่
นะ
ไปแกล้งสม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 
นะ
อืม ไหนลุงโดยตัวอยู่ปัด
แม่นบ่ บ่อยู่ทั้งต้นคือหวานคือมากินทั้งต้นเบิ่ง
บ่ไปขึ้นดอก
<laughs> จน
ขึ้นรถ
มันจีทักต้นคือหวานเพิ่นว่า
ขึ้นรถเจ้าคนเดียว
โอ้
ว่า คนเดียวจะได้
ฮึ
โอ้ยมันสุกหลายแล้วตัวนี้
หืม
บักขามกำลังโอ้ยว่าบักขามหม้องไหนหม้องไหนบ่ได้สังเกตตัวนี้พอเถื่อ
ตรงนี้ตะโดยว่าหวาน
ว่าขึ้นมากินทั้งต้นทั้งต้น ให้มันหวาน
สม
งาไปก่อน
ตัวเอาไปมันถือใจมันเจอมันสุ่มว่ะตกถือบี้มันแตกบ่
อันนี้นี่
เอาเด้อสิสั่นงานนี่เด้อมันจะหล่นบ่นี่
เออ ขึ้นทั้งกินทั้งต้นจังหวานเพิ่นว่า
เออ งานนี่เลยนี่งานนี้มันดกบ่ดกเลยเนาะ
เออเออบ่โดนดอกลุงโดดบ่โดน
อีตาโดยว่า กินทั้งต้นจังมันหวานคันมันตกลงมาแล้วดีมันแตกบี้มันแตกมันสุ่ม
แม่นเด้อ
เอามา
ไปอย่าเลยมื้อนี้คือบ่เอิ้นละมา
ยายเลิศไปคืนเฮือนใหม่เขา เออ
โอ้ยบักขามมันจังหวานเถอะวะ
หวานเนาะ
เรื่องต้นหวานหวาน เรื่องใต้เอ้ยมันสมว่ะ
ก็ยังว่า
รอให้แต่ลุงโดยขึ้นบักขาม ก็คือเก่งอีหลีเนาะ
มาคือต้นใหม่ก็ก็ลงน้ำ
อุ้ย งานนี่ดกดกไว้แต่มาเจ๊เอาไปเห็นสมบ่วะ
เออให้มันสุกก่อนนะ
ถ้าว่ามันหวานคือจะไปเฮ็ดสม
ฮะ
มันสุกยัง
บ่สัตว์ล้นหอดตั้งแต่มันสม แต่อยู่ตั้งต้นนี่หวาน
นะ
เออ
อุ้ยถุงอย่างเหีย
ทุกอย่าง
ทันมาโยนลงมาที่ละตาโดย
พระพ่อแล้วนะ
ห่วยยัง ก็ยังว่ามันหลายมันหลายข่อยบอกเราบ่เสือเจ้าก็บ่เคยเห็นต้นมะขามมาว่า
เออขนาดขี่มาประจำ
ทางเที่ยวอยู่ซุมือซุมือ
ขี่มาสุมือบ่ได้เนี่ยไอ้
ของขาวอักหลากเต็มตุ่นมันสุกแล้วมั้งมันขาวเนาะตาโดยเนาะ
มันเริ่มสุกแน่สุกบ่ทันหมด
เจ้าคือบ่เก็บไปไว้เฮ็ดสมไว้นั่นแหมไปถ้าใส่ตั้มสมบักฮุง โดยไห
ไหนจังไหนอันนี้คน
เออ
อ่ะ
ปลา
โอ้ย
อุ้ย
เพิ่มแน่
เป็นตาเจ็บบ่แม่เมื่อกี้
เจ็บเจ็บนี่
โอ้นั่น
เฮ้ยเฮ้ย ปิดก่อน
นี่แม่เบิ่งใกล้พระใกล้เก็บยังไง
หนัก
พี่เด้เว้ย
อุ้ย
เกือบถือกล้องแล้ว
หามเพิ่ม
นี่บ่
พ่อพ่อแล้วตะโดยเอาไว้ถ้ากินตอนสุกมันแน่ไว้ถ้าเฮ็ดสม
มีน่าละว่า
ปลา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 ไปนี่ไปกินเถอะ
หลอมันบ่ดี
สังเกตเบิ่งจุด
นี่ที่ไว้ล่ะเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนสิมาขึ้นใหม่ ขึ้นแล้วไปไว้เฮ็ดสม
จะไปลงวัด ป้าเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยป้า
ป้าพยูน ยกขึ้นจังซี่
มาเลยยีมาเลยมอน
อืม อ่าหน้าดำเลยแตกสวดสวด
เพราะว่าคือยังไม่ทันเห็นหมาอยู่ สิบเมตรไหมเราแม่ถ้าไก่ นำมาเลยด่ะ เสื้อเสด็จพอด้วยมาเลย
ได้เสบียงแล้วก็มาเฮ็ดจำแจ๊ะจำจุ กินมาอยาก มาอยู่บอลอยู่ที เออ
มาเรียกเกิม
อย่าไปดื้อได้ ดื้อเขาสิถือสาย เออขันไปดื้อมันสิถือสายสีที่เขา โอ้ ได้ครูบ้ามานั่งกินสม
โอ้ยจำถือถวยบ่นอน
มันเป็น
คือลายๆจังสีวะ
เออคือตัวละตะโดยอุ้ย ขึ้นมะขามมา
โอ้ยบักขามเป็นหลายหน่วยเลยเลยบัดนี้
มะขามเป็นหลายหน่วยนะ จำแจ๊ะจำแจ๊ะมาเด้อทวด มื่อนี้คุณยายจะไม่กล้าบออยู่เด้อค่ะเด้อคุณยายจะไม่กล้าไปหากินในเมืองสุรินทร์เพิ่นไปขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะบางท่านบางคนอาจสิถามถึงถามฮอด คุณยาย
ใส่แว่นกินสมคือมันสิแซ่บ
อืม
หมวกว่าแล้วคือจังไล่ไปหมดแล้ว
มันบ่แจ้งบ่มันบ่แจ้งสิแทนที่มันสิแจ้งแจ้งแจ้ง
บ่มันไล่
เป็นหยังใส่แว่นตาต้องเอิดขึ้นมันสิรู้ดัง
บ่ใจมันมั่วถ้าเดินไปมันสิเท่าไหร่ เออเดี๋ยวมันสอดแว่น อุ้ยแว่นแว่นก็ไปขึ้นบักขามเจ็บได้ยังวะ
มีความเจ็บได้ อืม อุ้ยอันนี้หูใหญ่ อันนั้นไหม
อืมมันสองถ้วยเลยว่ะจำถึงอันไหนเนาะเนี่ยเนาะ
จำถึงสดอะไรหน่อยเนาะ อืม
โอ้ยจะเสียบเด้อเด้อนี่เด้อเบิ่งมันสุก
ตะด้วย
จำตัว
มะขามสุก
อืม
อืม
เป็นจะได
หวานจะยำแห้งเด้อ
มาเด้อเนี่ย
ยำจะยำแห้งจังมันบ่หวาน
นะ
เออยำได้มันหวาน
เออต้องยำค่อยๆกลืนเลย
ยำไม่ค่อย
อย่าไปขี่ใส่ห้องน้ำเด้อผุนไปขี่ใส่ธงผุนเพราะมันได้แนวมัน
โอ้ คือทั้งเม็ดมัน
อืม
อืม
แต่มันเสียได้แนว
อืม
อ้าวอีตาโดย
อืม
ได้แนวจะได้มันก็ลงโถส้วมตัว
บ่
อย่าไปลง
มันลงมัน มันยามเขาเปลี่ยนมันเกิดไปกับเขาเห็นบ่คือที่มันเกิดเห็นบ่
โว้ย
ตรงนี้ก็ไปที่
อืม
ย่างก็ไป
เอาไปเก็บมาต้มตำป่น
มีหอดบักบวบบักอื้อผุนเนาะ
อืม บักบัวบ่คือว่า
อืม
ตะกี้มึงทางโค้ง
กำลังเหิม
ทางโค้งบ่เขือเทศหมู่นี่เกิดไปได้เสี่ยว
เนาะ
มันยามมันนี่ก็ไปเจ็บ
เอาจับทวด
อืม
เฮ้ย
มัก
เฮ้ย เฮ้ยมึงอีแตนจ้ะ
เอานี่เนื้อสุกมัน นี่เนื้อสุก เนื้อกินเนื้อดิบ
ตะโดยพาเฮ็ดจังสี่
ดิบสุกก็กิน
อืม
ตะโดยคือพาเฮ็ดจังสี่
บอแม่อย่าเฮ็ดจังสันที่เรา
แซ่บ
มันจะไม่เสียบนะ
ไม่แซ่บอะไรมันก็แซ่บ
นี่มันต้องเป็นน้ำแบบอันนี้
จะไม่แซ่บ
มันสิได้ดูดหลาย
หาเลย จำจุทวดนี่นี่จังซี่
อืม จุก็จุล่ะ
อืม อืม
โอ้ยเผ็ดดิ สิบายเขาก็บ่พอสิบายเด้อมันสมแห้ง
จำน้ำตาลบ่
อืม
จำน้ำจำน้ำตาลกับน้ำปลาบ่
อืม โอ้หายละอดำแลนนี้จ่อยย่านสม
มันบ่หูกิน ของแบบนี้
โอ้ย จำตัวนี้โดยยังมันบ่เผ็ด
อืมคือเด็กหน่อย
อืม
สิขานอ้อยเอา
อ้าย
นี่สิห้องให้
น้ำตาแตกเลยวะ
เอา
เดี๋ยวว่าบ่ระบายก็กินตัวนี้
สิสานสิสาดแข่งกัน
อืมเอาหน่วยเอาหน่วยกำลังเฮิม
ไปอ่ะ
มันกำลังเฮิม กำลังเฮิม
สมซ้ำต้นเฮือนแม่อีซูเลยเนาะ
กำลังเฮิมกำลังเฮิมกำลังเสียเนี่ยบักขาม
เออ
มันกำลังเฮิม
มาพี่น้อง
ผ้าจังหวานหักโดกหลายกว่านี้
โอ้ย ว่าจ้ะ
จะเก็บหน่วยดิบไปกินหลายว่าจะกินสมแน่มันนะ ทุบทุบ อีเลิศบ่อยู่ติน สวัสดขิงปืดปืดปืด
สวัสดิ์กิ้งเสีย
อืม
บัดขึ้นกินเยอะอยู่ต้นบัดหวานเด้ยายคือ
สมเนาะ จะโดยว่าคาทิมลงมามันดีมันแตก
พอขึ้นกินเรื่องต้นหวาน
เออบี้บี้ชมมันแตกทิมลงขี้ดิน
เราเคยขึ้นกินทั้งถึงบ่
อืม
เออนั่นแหละ
กินเถอะคืนกินเถอะเถอะมันจังหวาน
หวาน พออยู่ทั้งต้นอู้กินบางอย่างหวานเลยที่มันว่าทั้งไตสมเขาว่า ก็เหลือเสือ
เดียวเก่านั่นแหละ
บ่ คือมันตกมาเนี่ยมันจะเทือนเด้แต่เปลือกก็ยังมันแตกบี้มันจะเคยบ่แตกเกิน
อืม โอ้ ย อีตาโดยเอ้ย
อืม
อืมตาโดยแล้วสิกินให้เบิ่ง คุยยัง ห้ามรับตา อืม
ตาหวาน
อืม อืม
มีไฟมีฟ้าเหลือไว้หน้ายัง
เอ้ย อื่นทั้งเม็ดเลย
ออกยาก
เดี๋ยวผ้าข่อยอื่นข่อยก็อื่นเว้ย
กินผักกระเด้าคันกินข้ามใหญ่ๆก็ออกยากคือกัน
เอ้ยผักกระเด้าแห้งแต่
ยำ
ขี้ง่าย
เพื่อ เพื่อสิแหลกยำแหลกๆเบ้อแมนอยู่
ในมันใหญ่มันสูงมันอื่นเลยอยู่
ยังอยู่สองถ้วนสามถ้วนไปตากแห้งมาแจวแล้วก็คืนยาก ของอาโบอามากับบ่คง เนาะได้กินบ่
เออกินอยู่ อุ้ยนี่ได้บักท่านทวดเอ้า
อืม
เก็บเอาในพังสาอันแหละเต็มอยู่ อ่ะก็อันนั้น ตอยบ่ได้ตอนละมันหล่นลงน้ำ
บ่มี บ่มีหนอนบ่
บ่มีดอกนอน นอนมันขึ้นเบื่อมันเย็น
มันอยู่ไกลน้ำ
เดือน อืม นี่หนองฟังน้องกินมื้อเนี่ยกินได้อย่าเกือบ
อืม
อืม ผักขี้เหล็กอูตัวอยู่ที่เนาะ
บ่บ่ท่านเห็น
บ่เขาเรื่องบักทันบักขาม มันหน่วย
เออหัวอยู่ผักขี้เหล็กก็สิอวดตัวอยู่ติว่าซั่นดอก
อืม เดี๋ยวบ่คงมานะงาน
อีคำพันธ์มันเก่ง
นี่
เกือบเต็มหมอ
นี่นี่นี่กินกินจังซี่สิบอกนี่นี่ นี่ปอกตัวละเครื่องก็สิก็จำ
เออ
จำรวยแล้วมันสุดไปสิ
พอจะเอีย
อืม
โอ้ย
เนี่ยมันเกือกเลย
รวยนั่น
โอ้ยเกือบอ่ะ
นั่น
อืม
อู้เกือบมืดหน่วย
อืม เรากำลังสะเอีย
ตาหวาน ตาหวานกงข้อขึ้นคือ
อืม
อืม
สีดปากยางดังเลยสีดปากยางเหงาเลย
อืม
ว้า
โอ้ยตอนนี้ซุปมันขึ้นง่ายอยู่
อืม
วันนี้จะมัน
อื่นเลยเนาะให้อื่นเอา
อืม
ทอดไข่ดาวกี่เขาบ่
จำ จำจำแล้วก็ข้นๆมันเข้ากันกับเนื้อมัน
ตำ ตำใส่กระปู
อืม
คือมึงตำมึงหันเนาะ
ต้องก็พูดสดจะไม่ไหน
อืม
กินอะไรลูกคอยังไงเลย ลูกคอมันจะคาคอ
มันแข็งโดยดิบมัน
อืม
กินแล้วก็กงคอแห้ง มันมันแดงโอ้ย
ยังอ่ะ
ออกท่าน
บีบอย่างดี สุกเกิน มันหวานบ่วะ
หวาน
หวานกันจำน้ำตาล
มันกั้นพื้นบ้านเนาะนี่
อืม
ว่าพันตลาดเนาะเขาก็ถือกินแล้วก็จะหวีลงเนาะมันไปฟังน้องเนาะแม่นอยู่
พูด หาแค่สมอยู่ หน้าตาหิว
ตะกี้พากันไปเก็บหน้าเถาสุนัน
ต้องอาบูไฟมา
อืม
อืม
กินแต่นั่นเลย หน้าไก่นั่น
หน้ามึงไกลๆเนาะ
ยังว่า หมด
ไผ่หล่นเนาะ อาล่างก็เปียกบ่ตายแล้ว ดำไปหมดคือกัน แล้วเขาไปเอาลูก บวชมาอยู่บ้านเฮาอะเนาะ
อยู่บ้านจ้าน
เนี่ยได้สามเลย
โอ้ยเรากินแต่แต่อยู่กกกับพ่อแห้ง
เฮ็ดเหงื่อออกก่อน
เราอยากแห้ง เฉพาะเราเผาแลนขึ้นรถสตาร์ทไปเลย แค่เพชร
บ่บาดดากดอกแตนมึง
บ่ เก็บมาแต่หน้าตาโดยเลย
บ่แม่นสิงไข่ ไปไปเซฟดากนี่มาหวาน
กินเมียงคือขี้แสบดากกินเมียงคือขี้แสบดาก
ไม่
บักพริกหลาย
บ่บ่เผ็ดสับ
ไม่เห็นมีดบ่สิปาดบักย่อม
โอ้ยบ่ผิด กูก็เรียกอันนั้นแล้วกูยำบักตัวแห่บ่ขาด
เอ๊ะ เต็มขาเลย
อีลืมไปนั่นมันก็เอาแขวยิกได้เนาะยิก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 ยำมันได้ก็บ่ขาดเพราะอันนี้
ตะด้วย
แซ่บ
ว่าลงมานำทาง
อ่ะ บ่ต้องสต็อปเลยไปเฮ็ดสิล่ะให้บอกแล้วอย่ากินกระจอกให้เดี๋ยวก็เปิดเพลงอยู่สัญญา
อืม
เราอยากแห้งเลยจังเราอันนี้เลย
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคำสมเด้อ
อืม
เป็นหน่วยเป็นหน่วย
แม่ยิงยงจะสั่นที่เราก็กินน้ำ
แล้วว่ากินบักขามสุกบ่แซ่บส้มตำนี้กินแซ่บ
โอ้ย
แม่ละนอนตะโดดกลืนเลยเนาะ
กืนเอากืนเอาหมดหาหกหน่วยแล้ววะ
อืม
ปั่นปั่นบะอีหยังเกาะ
ปั่นเมสะเอียเมม่านเอาลูก
อืม
ยังกินแห้งแสบเนาะตะโดย
อืม
ปั่นอีหยังดอกไอ้อันอีหยังเขากินเทิงเม็ดบักคอเออบักคอ
เออบักข้อ
ตะโดยกินบักขามสุกคือบักคอเลย
เฮียคุณกิ่งเฮียคุณกิ่งก็ต้องเฮ็ดปวกกับปวก
จะแลนเข้าห้องน้ำได้ขนาดนี้กระปวด
จะให้สูง
บ่
กับพาวกิ่งเลย
แล่นบ่ได้
เฮากิ่ง
แล่นมาซื้อล่ม
กิ่งที่ลุนลุนเขาไปเลยหันดากไปทางผุ่นแหละ
อุ้ยก็มีก็
อุ่นตุน
ก็เคยเห็นอยู่เนี่ย
ต้มเอียนใหญ่บักคาน
แซ่บ แซ่บ
หยาดเราเป็นแล้วป่ะ
ท่านเนี่ยเกาหลีก็มาเห็นนะ
ขี้แตก
ถ้ากระทุบแจะซื่อๆแล้ว
อุ้ยขึ้นมาได้มันขึ้นมาบ่ได้ดอกว่าดีบ่ทันรู้ต้นคือกันนั่น
พวมหู
ก็ยังว่าเพิ่มหู
กระทั่งปลาตีนกันอีกตัวหนึ่ง
กูก็ห้องหูคือกันนะว่า
บ่ข้อยนึกว่าแต่พูนหน้าตาเพิ่มแล้วก็หน้า
อืมกูก็นึกว่าไปแต่
ยังตาจอนพูนเห็นบักขาม
อืม
แต่หมู่นี้มัน
นั่นบ่เพิ่มมันมีต้นมะขามมันไหน
แต่มันก็บ่เคยบ่เคยแนมมึงข้างๆบ่มันแต่ขี่รถไปสะล้อสะล้อสะล้อไป
อืม บ่ต้องสะล่อดอกนะเลี้ยวมาแต่ใกล้ก็เห็นของมันขาวเต็มตุ่นอยู่
ก็ไม่เห็นอยู่มันจักมันอยู่ซื่อใด
แม่มันแปลว่าแม่มันเป็นว่าแม่
เออแม่มัน
คนทอง